ไปแทะทำไมของกินเยอะแยะ ฮะ ฮะ เนี่ยเห็นไหมขาดหมดแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสายไฟไฟช็อตตายทำไงเนี่ย ยังอีก นี่ใครแทะ มะลิ บอกป๋าดิใครแทะใครแทะ ใครแทะเนี่ยบอกดิ มะลิทำใช่ไหมใครทำ แล้วป๋าจะเอาที่ไหนฟังเนี่ยดูที่เนี่ยซื้อให้ไหมได้ไหม ไปซื้อให้ป๋าใหม่ได้ไหม ไปได้ไหม ต้องมาหงายท้องเลยนี่ ดื้อ ดูที่เนี่ยดูมันแทะของป๋าดูที่เนี่ย
เอาไปแทะตรงไหน
ดูสิเนี่ยฮะใครทำโฟหรือเฟียทำใครทำ มันน่าไหมเนี่ยดื้อ ดื้อ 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 ทำเยอะๆนะเดี๋ยวจะได้ตายดูที่น่ะ กัดสายไฟแล้วก็ช็อตตายดูที่เนี่ยดูดิ มันจะใช้ได้ไหมเนี่ยฮะดูดิมันจะใช้ได้มันจะมัดปากมัน มัดปากไว้เนี่ยนี่นี่นี่ นี่ ดีไหมงี้ดีไหม เอาไหมนี่ นี่ จิ้ม จิ้ม ต้องมาเยอะเขี้ยวต้องมาเยอะเขี้ยว นี่ นี่เอา ใช้ไม่ได้แล้ว นอนไปกอดไป เอา ชอบเหรอเอาให้กินนี่อ่ะกินสมอลทอล์กไปไม่ต้องกินข้าว